แม่ทัพภาคที่ สี่ ครับ ลงพื้นที่ไปที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง แล้วก็มีการย้ำนะครับถึงการทำงานด้านการป้องกันแนวชายแดน เน้นเรื่องของการลักลอบขนยางเถื่อนตามสั่งการของนายกรัฐมนตรีและผบทบ ที่บ้านหาดจิกตำบลปากจั่นอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ก็เดินทางมาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานการป้องกันการลักลอบการกระทำความผิดกฎหมายตามแนวลำน้ำกระบุรี โดยเฉพาะการลักลอบขนยางเถื่อนตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งได้สั่งการผู้บัญชาการทหารสูงสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำครับให้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวด แม่ทัพภาคที่สี่ครับระบุว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีการลักลอบขนส่งยางพาราจากประเทศเพื่อนบ้านครับเข้ามาที่ประเทศไทยตามแนวชายแดนซึ่งเป็นยางพาราที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยแล้วก็เกิดผลกระทบกับตลาดเศรษฐกิจยางพาราในประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีครับเน้นย้ำถึงการทำงานด้านการลักลอบการกระทำความผิดกฎหมายตามบริเวณแนวชายแดนก็ขอฝากกำลังพลทุกนายให้เข้มงวดเรื่องการจับกุมถ้าพบเห็นหรือมีข่าวสารก็รีบดำเนินการ จับกุมทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามนะครับให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดครับ แล้วก็ให้เพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนช่องทางท่าข้ามตามแนวชายแดนเพิ่มกำลังในการสกัดกั้นสินค้าทางการเกษตรและสินค้าผิดกฎหมายในทุกประเภททั้งทางจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร